สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูเรื่องราวของหนึ่งในอาชญากรที่ได้ชื่อว่า โหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัวที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะครับ ชายคนนี้มีฉายาว่า ไอ้อ่วม อกโรย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่บ้านเมืองเรากำลังก้าวเข้าสู่ความซีวิไลซ์ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ย ก็ยังมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำอยู่มาก แล้วก็มีชื่อหนึ่งครับที่พอเอ่ยขึ้นมาทีไรเนี่ย ผู้คนในยุคนั้นถึงกับหวาดผวากันไปทั้งพระนครเลย มันเลยเกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาครับว่า ตกลงแล้วเขาเป็นปีศาจร้ายโดยกำเนิด หรือจริงๆ แล้วเขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกโศกนาฏกรรมในชีวิต บีบคั้นจนกลายเป็นคนแบบนั้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆ กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย ที่ทำให้ทุกคนจดจำเขาได้แม่นยำที่สุด ก็คือลักษณะทางกายภาพที่มันเป็นที่มาของฉายาสุดโหดของเขานั่นเอง ชื่อที่แค่ได้ยินก็ทำเอาคนสมัยนั้นขวัญหนีดีฝ่อกันแล้วก็คือ ไอ้อ่วม อกโรยครับ แค่ฟังชื่อก็พอจะนึกภาพตามออกเลยใช่ไหมครับ คำว่าอกโรยเนี่ย มันหมายถึงลักษณะของหน้าอกที่บุ๋มลึกลงไปแบบผิดปกติเลยครับ ซึ่งมันเป็นความพิการทางร่างกายที่เด่นชัดมาก ทำให้ใครๆ ก็จำเขาได้ทันที แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนตราบาปที่ติดตัวเขาไปตลอดทั้งชีวิตเลย ทีนี้พอเรารู้จักฉายาเขาแล้ว เราลองย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเขากันหน่อยดีกว่าครับ ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันถูกขีดเขียนให้เป็นโจรมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า โอ้โห ต้องบอกว่าชีวิตในวัยเด็กของอ่วงนี่น่าเศร้ามากเลยนะครับ คือเขาเกิดมาในฤกษ์ที่เรียกว่าดาวโจร ซึ่งคนสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าเป็นลางร้ายเลยนะ พออายุได้แค่ 2 ขวบ พ่อแม่ก็มาเสียชีวิตอีก กลายเป็นเด็กกำพร้าไป พออายุ 8 ขวบก็เกเรมาก จนตากับยายเลี้ยงไม่ไหวครับ ต้องเอาไปฝากไว้ที่วัด และพออายุ 10 ขวบเนี่ย ก็กลายเป็นหัวโจกของเด็กวัดไปเลย มีเรื่องชกต่อยเป็นประจำ แต่ว่าท่ามกลางเรื่องราวที่ดูเหมือนจะมืดมนไปหมดเนี่ย มันก็ยังมีแสงสว่างอยู่นิดนึงนะครับ สมภารที่วัดที่รับเลี้ยงเขาไว้เนี่ย เคยสอนเขาว่า ถึงเอ็งจะเกิดในฤกษ์ดาวโจร แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเองนะ ว่าจะเลือกทำดีหรือทำชั่ว ซึ่งนี่มันก็แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ยังมีทางเลือกอยู่ มาดูกันต่อในช่วงชีวิตที่สำคัญมากๆ อีกช่วงหนึ่งของเขาครับ เป็นช่วงที่เขาได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ที่มันเป็นเหมือนดาบสองคมเลย คือจะใช้ไปในทางดีก็ได้ หรือทางชั่วก็ได้เหมือนกัน คือเพื่อที่จะดัดนิสัยเขาเนี่ย เขาก็เลยถูกจับบวชเป็นสามเณรครับ แล้วก็ถูกส่งไปเรียนวิชากับหลวงตาปุก ซึ่งเป็นพระเกจิที่เก่งเรื่องอาคมมาก แล้วท่านก็จำพรรษาอยู่ในป่าช้าด้วย ที่นั่นเองครับ ที่อ่วมได้เรียนวิชาอาคมแบบเต็มๆเลย ทั้งวิชาคงกระพันชาตรี ทั้งไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆ จนกระทั่งพอได้บวชเป็นพระเนี่ย ชาวบ้านก็ให้ความนับถือเขามากเลยนะครับ เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้แก่กล้า ชีวิตในผ้าเหลืองที่ดูเหมือนจะไปได้ดี แต่สุดท้ายมันก็มีจุดเปลี่ยนครับ จุดแตกหักที่ผลักให้อ่วมดิ่งลงสู่ด้านมืด แบบที่กู่ไม่กลับอีกเลย เรื่องมันเริ่มจากอะไรน่ะหรอครับ ก็เรื่องที่ดินเนี่ยแหละ ที่ดินผืนสุดท้ายของครอบครัวเขากำลังจะถูกกำนันที่มีอิทธิพลในพื้นที่ยึดไป เขาเลยต้องสึกออกมาเพื่อสู้คดี แต่ก็นั่นแหละครับ คนธรรมดาตัวเล็กๆ จะไปสู้กับผู้มีอิทธิพลได้ยังไง สุดท้ายเขาก็แพ้ แล้วก็เสียที่ดินผืนนั้นไป แต่เรื่องมันเลวร้ายกว่านั้นเยอะครับ เพราะว่ากำนันคนนั้นเนี่ยมันกลัวว่าอ่วมจะกลับมาแก้แค้น มันก็เลยส่งคนไปเผาบ้านของอ่วมจนวอดเป็นเถ้าถ่านเลย แล้วที่มันโหดร้ายที่สุดก็คือ ภรรยากับลูกน้อยของเขาหนีออกมาไม่ทัน ถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งคู่ในกองเพลิงนั้น ณ วินาทีนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ครอบครัวทั้งหมด หายไปในพริบตา หัวใจมันจะสลายแค่ไหนกัน ตอนนั้นเอง ความดีในใจเขาคงไม่เหลือแล้วละครับ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความแค้นที่มันลุกท่วมอยู่ในอกเท่านั้นเอง และแน่นอนครับ พอความแค้นมันเข้าครอบงำ มันก็นำไปสู่การก่ออาชญากรรมที่โหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ซึ่งมันเริ่มต้นนะครับ จากการสร้างอาวุธคู่กายสุดอาถรรพ์ของเขาก่อนเลย คือการสร้างขวานผีสิงของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การตีขวานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือพิธีกรรมทางไสยศาสตร์แบบเต็มขั้นเลย เขาไปรวบรวมตะปูที่ใช้ตอกฝาโลงศพมาจากเจ็ดป่าช้า หาจอบของสัปเหร่อที่เคยใช้ขุดหลุมฝังศพผีตายโหง แล้วก็นำทั้งหมดนี้แหละครับ มาหลอมรวมกันแล้วก็ตีขึ้นรูปเป็นขวาน ท่ามกลางป่าช้าเป็นเวลา 7 วัน 7 คืน นี่มันคือการประกาศตัวเลยครับว่า เขาพร้อมจะอุทิศตัวกับความชั่วร้ายอย่างเต็มรูปแบบแล้ว พอได้ขวานต้องสาปมาอยู่ในมือ เป้าหมายแรกก็แน่นอนครับ กำนันคู่อริเก่า เขาตามไปล่าแล้วก็ใช้ขวานผ่าอกมันอย่างสาสมเลย แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ นั่นมันเป็นแค่การเริ่มต้น หลังจากนั้นอ่วมก็รวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งแก๊งโจรออกปล้นฆ่า สร้างความเดือดร้อนไปทั่วหลายจังหวัดเลยครับ แต่คดีที่โหดเหี้ยมที่สุด สะเทือนขวัญที่สุด จนกลายเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือการที่เขาปลอมตัวเป็นคนลากรถ ไปหลอกเด็กผู้ชายชื่อล้วน ที่ใส่เครื่องประดับทองเต็มตัว ให้ขึ้นรถของตัวเอง แล้วก็พาไปฆ่าเพื่อชิงทรัพย์อย่างเลือดเย็น การกระทำครั้งนี้ล่ะครับ ที่เปลี่ยนเขาจากโจรธรรมดา ให้กลายเป็นปีศาจร้ายในสายตาของผู้คนไปตลอดกาล แต่ไม่ว่าโจรจะเก่งกาจแค่ไหนนะครับ ทุกตำนานมันก็ต้องมีวันสิ้นสุด และนี่ก็คือบทสุดท้ายของไอ้อ่วม อกโรยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมอ่วมถึงรอดจากการจับกุมมาได้ตลอด ก็เพราะว่าเขามีวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาครับ ว่ากันว่าเขามีคาถากำบังกายที่ท่องว่า พุทธังบังจักขุ โจระโจวาปลายันติ จงอย่าเห็นกูทำให้ตำรวจมองไม่เห็นตัวเขานั่นเอง เอ๊ะ แล้วทีนี้มีของดีคุ้มตัวสักขนาดนี้ แล้วโดนจับได้ยังไงล่ะ จุดจบของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากครับ แล้วก็สะท้อนความเชื่อของคนสมัยนั้นได้ดีมากๆเลย คือระหว่างที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของทางการอยู่นั้น เขาดันพลาดครับ วิ่งไปลอดราวตากผ้าถุงของผู้หญิงเข้าโดยไม่รู้ตัว ซึ่งตามความเชื่อโบราณเนี่ย การลอดของต่ำแบบนี้มันถือเป็นการลบหลู่อาคมทำให้อาคมมนต์ดำทั้งหมดที่เคยมีเสื่อมลงในทันทีเลย ทีนี้มาถึงวาระสุดท้ายของเขากันบ้าง ซึ่งก็น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันมีบันทึกไว้สองแบบที่ไม่เหมือนกันเลย แบบแรกที่เป็นตำนานเล่าต่อๆกันมาบอกว่า เขาถูกประหารที่วัดชีตาเห็นที่บ้านผักไห่ โดยการเอาขวานผีสิงของเขาเองนั่นแหละผ่าอก แต่ถ้าตามบันทึกทางประวัติศาสตร์จริง ๆ จะระบุว่าเขาถูกนำตัวมาตัดหัวที่ลานประหารวัดพลับพลาชัย ซึ่งเป็นแดนประหารนักโทษในสมัยนั้นครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเขาจะจบชีวิตลงแบบไหนนะครับ เรื่องราวของไอ้อ่วม อกโรย มันได้กลายมากกว่าตำนานอาชญากรไปแล้ว แต่มันกลายเป็นคำเตือนที่พ่อแม่เอาไว้ใช้สอนลูกสอนหลานสืบต่อกันมาอีกหลายรุ่นเลยครับว่า อย่าใส่ของมีค่าล่อตาล่อใจโจร อย่าไว้ใจไปไหนกับคนแปลกหน้า ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวกับเหยื่อของไอ้อ่วม เรื่องของเขาจึงเป็นเหมือนอุทาหรณ์ที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ